ในปัจจุบันนี้ทุกคนทราบกันดีว่าผู้คนเนี่ยให้ความสำคัญให้ความมีคุณค่าแก่วิทยาศาสตร์ คนจะรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือ เป็นอะไรที่สุดยอดต้องยึดถือวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนี้มันจะมีเซนส์อย่างนี้ ซึ่งเรื่องนี้ต้องย้อนความไปถึงคือราวๆศตวรรษที่ห้าถึงศตวรรษที่สิบห้ายุโรปในยุคกลางหรือว่ายุคมืดมันเป็นยุคแห่งความตกต่ำล้าหลังของยุโรปศาสนจักรเนี่ยกดขี่ผู้คนกดทับผู้คนให้จมอยู่กับการไม่พัฒนาภายใต้ความเชื่อหลงผิดที่ว่ามนุษย์เนี่ยถูกกำหนดมาหมดแล้วพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้กำหนดหมดทุกอย่างเหมือนใบไม้ที่ร่วงลงมาไม่สามารถจะบัญชาตัวเองได้ถ้าใครเป็นทาสเด็กที่ดินก็จงเป็นต่อไปแล้วค่อยตายไปแล้วไปรับสวรรค์ในโลกหน้าเอาก็แล้วกันแนวความคิดแบบนี้เนี่ยมันมีมาควบคุมผู้คนให้ศรัทธาเชื่อถือยึดมั่นไม่หือไม่อือไม่ต่อต้านศาสนจักรไม่ต่อต้านกษัตริย์ไม่ต่อต้านเจ้านายขุนนางคือพระเจ้ากำหนดหมดแล้วนี่คือความเชื่อหลงผิด